นี่ก็คือการถักเคราสนู สิว่าถักหรือว่ามัดแล้วแนวนี้ ตัวนี้มันได้ใช้ผ้า ตัดผ้าแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆ นี่ สี่เหลี่ยมน้อยๆ แล้วก็มาหันเข้า นี่หันเข้า นี่หันเข้าแล้วก็ใส่ด้ายไนลอน เบอร์ นี่ เบอร์หยังอันนี้ เบอร์ 4 บ่ นี่ ด้ายไนลอนเบอร์ 4 เบอร์ 4 หรือเบอร์หยัง เบอร์น้อยๆ นั่นล่ะ มัด นี่ มัดเข้าแน่นๆ น่ะนะ นี่ มัดเข้าแน่นๆ มัดเข้า มัดเข้า เคียนเข้า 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 มัดเข้า ดึงรอบหลบไปหลบมา ให้มันแน่นๆ จั่งซี้นะ นี่ แต่ว่าในความแน่นนี่ มันก็ยังมีความรูดได้อยู่ นี่มันสามารถรูดขึ้นรูดลงได้นะ นี่ เวลาเรารูดขึ้นมา เราก็จั่งเอามาใส่หัวใส่บ่าหม่องนี้ เพื่อป้องกันไอ้ด้ายหม่องนี้มันสีกันกับไม้ไผ่จั่งซี้นะ เวลาเรารูดขึ้นมาแล้วมันก็สิเป็นแนวนี้ นี่ เราก็สิมาวางใส่บ่ามันไว้แนวนี้นะ นี่ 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 บากบ่ามันไว้ ตรงนี้มันก็สิบ่ได้เสียดสีกับไม้ไผ่ เวลาด้ายมันหันมา มันก็สิมาสุดอยู่แค่นี้ ตรงนี้ก็สิบ่ได้หันสีกันกับไม้ไผ่ ตรงนี้มันก็สิบ่ได้มีหม่องกระทบจั่งซี้นะ มันก็เลยสิทำให้มันทน ก็บ่ฮู้ว่ามันถืกแบบถืกแปลนอันนี้บ่ ถืกสูตรบ่ แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันก็ได้มื้อหนึ่งสองมื้ออยู่เดะล่ะ หรือมันเป็นนำคันอ่อน เปิ้นอ่อนก็บ่จัก ก็มีสองข้างเนี่ย อยู่เนี่ย ก็เฮ็ดคือกันสองข้าง บางคนก็ใช้เชือกถักเลยก็ดีคือกันอยู่ แต่ว่าก็แนวใดมันสิได้ดน เราก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแนวนี้นะ เอาผ้าพันรอบเคราสนูแล้วก็เอาเชือกนี่มัด บ่ได้ถักได้หยังเด้ มัดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว ดึงเข้าแน่นๆ หลบไปหลบมาจั่งซี้นะ ก็จั่งมาผูกไว้หัวท้ายนี่ ยัดแน่นๆ ทั้งสองข้างนี่ ผูกข้างนี้ให้แน่นๆ เราก็ผูกไว้ทั้งสองข้างบาดนี้ หลังจากเราพันมาแล้ว เราก็ผูกไว้ทั้งสองข้าง ด้านนี้ก็ผูกยักไว้ นี่ ด้านนี้ ด้านนี้ก็ผูกยักไว้ เวลาเรารูดไปรูดมาจั่งซี้ มันก็สิบ่หลุดจั่งซี้นะ นี่ นี่ นี่มันสิรูดได้จั่งซี้นะ นี่ นี่มันสามารถรูดได้ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ มันสิรูดขึ้นไปได้จั่งซี้ มันรูดขึ้นรูดลงได้ นี่ ถึงมันสิแน่น แต่ว่ามันก็รูดได้นะ มือหนึ่งมันจับกล้อง มือหนึ่งมันก็เฮ็ดมือเดียวบ่ได้ คันสิขึ้นไปก็ได้ ผู้ลางคนว่าเจ้าคือบ่ซื้อขาตั้งกล้องแหน่ ว่าซั่น จักสิใช้จั่งใด อยู่นี่ก็ใช้ไม้ไผ่มัดใส่ลวดเอา <laughs> เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปใส่มัน นี่ นี่ ตูดขึ้นมาแล้วก็สิได้แบบนี้ นี่ เวลาเฮาตูดขึ้นมาแล้วก็จะได้แบบนี้ นี่ ตัวนี้มันถ่ายทำอยู่ในห้อง มัน ข้างนอกมันลมแฮง อุณหภูมิตอนนี้ 19 องศาเด้ อุบลราชธานี อีก 3-4 มื้อก็สิ 17 องศา หนาว หนาวปากสั่นละบาดนี้ เป็นสิ่งที่ทำลายคนโสด เป็นสิ่งที่ทรมานคนโสดเหลือเกิน ไคแน่แต่ผู้มีคู่ <laughs> นี่ละ การมัดเคราสนูก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง หามันได้ผลดีกว่ากันจั่งซี้นะ ใส่ผ้า ผ้าหยังก็ได้นี่ ผ้าจั่งซี้ก็ เฮาก็ใส่ผ้าแนวนี้ นี่เฮาก็ตัดมา นี่ นี่เฮาก็ตัดเอานี่ นี่ นี่ นี่เฮาก็ตัดเอา ตัดนิดหน่อยส่ำนี่ล่ะ แล้วก็ไปพันเอานะ กรรไกรตัวนี้เป็นกรรไกรตาแรดเข้าดี อันละ 110 บาท นี่ เดี๋ยวสิเอาไปเปลี่ยนตัวที่มันปล่อยได้ 3-4 มื้อมันขาดอยู่ เพราะว่ามันบ่ขาด แต่ว่ามันเซาดังซื่อๆ แสดงว่าเครามันหลุด มันหยังลง มันยืดจั่งซี้นะ เดี๋ยวไปเปลี่ยน นี่ละ ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดก็เอาไปลองเบิ่ง นี่ละ เฮ็ดแบบนี้ง่ายๆ ใส่ผ้าพันซะก่อน แล้วก็ใส่เชือกมัดถักเข้าแน่นๆ แล้วก็มันหลุดได้นะ ง่ายๆ สูตรพ่อใหญ่สอ